มาถึงวันนี้ก็คือครบ ยี่สิบ ปีพอดีเลยนะฮะก็เลยมีการจัดการรำลึกใหญ่เลยนะครับที่อนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มครับตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าที่พังงานะครับก็ได้จัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบหก ธันวาคมจากกรณีเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่ม หก จังหวัดอันดามันภูเก็ตพังงากระบี่ระนองตรังสตูลนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีนายอำเภอตะกั่วป่าเป็นประธานจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับมีนายกอบตบางม่วงและเครือข่ายผู้ประสบภัยสึนามิร่วมทำกิจกรรมครบรอบ ยี่สิบ ปีรำลึกสึนามิ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นครับทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายจำนวนมากรวมทั้งบ้านประชาชนห้างร้านสถานประกอบการต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะครับ อย่างท่านหนึ่งนะฮะก็ได้พูดคุยกับนักข่าวของเราคุณวันวิสานนทอง ก็อยู่ที่บ้านน้ำเค็มเนี่ยแหละฮะปัจจุบันเนี่ยเธออายุ สามสิบเจ็ด ปีคือ ยี่สิบ ปีก่อนเธอก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ปีเธอเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยังคงจดจำไม่ลืมเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยทำให้มีคนในบ้านเนี่ยเสียชีวิตไปถึง สาม คนความรู้สึกยังคงระลึกถึงบุคคลที่จากไปเสมอครับส่วนเรื่องการตื่นตัวกับเหตุการณ์ภัยพิบัติคลื่นยักษ์สึนามินะครับก็ได้หาความรู้โหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวแล้วก็ในพื้นที่เองเนี่ยก็มีซักซ้อมแผนหนีภัยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยมั่นใจนะฮะในการใช้ชีวิตกว่าในช่วงแรกๆที่เพิ่งจะเกิดสึนามินะครับสำหรับพังงาเองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เสียหายมากนะครับมีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการจัดกิจกรรมรำลึกให้ญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมาร่วมไว้อาลัยณสถานที่ต่างๆซึ่งการจัดงานรำลึกสึนามิครั้งนี้ก็จะเป็นคุณูปการ ต่อประชาชนในประเทศนะครับและต่างประเทศด้วยรวมถึงนักท่องเที่ยวเองก็จะเข้าร่วมงานรำลึกสึนามิเป็นประจำทุกปีด้วยครับฟังเสียงหน่อยฮะ
กำลังตกปลาอยู่ริมแพปลาค่ะกับน้องๆแล้วก็อยู่ๆน้ำทะเลอ่ะก็ลดลงแล้วก็ปลาก็กระโดดเราก็อุ้ยปลาเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ก็ อยู่ๆน้ำทะเลก็ลดไปแล้วก็ขึ้นเป็นเส้นขาวๆอะค่ะระหว่างทะเลกับท้องฟ้ายาวมาเราก็ยืนดูกันว่าเอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยอะไรเงี้ยพอยิ่งเข้ามาใกล้ๆพอถึงเกาะเขามันก็สูงขึ้นตอนนั้นทุกคนก็ตกใจแหละเพราะเราไม่รู้มาก่อนว่าสึนามิมันหน้าตาเป็นยังไงตอนนั้นเรายังเด็กมากค่ะก็คือพอถึงเวลาก็วิ่งขึ้นรถหนีถอยถอยรถออกมาไม่ทันก็โดนคลื่นซัดเข้ามาติดในบ้านก็คือมีแม่เสียชีวิตมีพี่สาวแล้วก็มีหลานเสียชีวิตตัวเองอ่ะก็คือเกือบจะเอาตัวไม่รอดแล้วเหมือนกันคือรถจมอยู่ในน้ำแล้วก็ ถีบกระจกออกมาในนาทีสุดท้ายมีน้าเข้ามาช่วย
ที่บุญบิดจริงๆนะฮะไม่ใช่แค่วิ่งหนีทันนะแต่ว่ารถเนี่ยก็ไปไม่ทันอ่ะสุดท้ายเธอรอดตายบุดหวิดนะครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องบอกนะว่า
ค่ะ อืม
ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเราไม่รู้จักเลยนะคลื่นยักษ์สึนามิคืออะไร
ค่ะยังไม่มีใครรู้จักคลื่นยักษ์สึนามิ
เนาะ ก็มันรู้จักจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละฮะก็เลยทำให้เนี่ยชาวโลกรู้จักสึนามิแล้วก็ได้พัฒนาพวกระบบเตือนภัยอะไรต่างๆมามากมายนะครับส่วนนี้อีกจุดหนึ่งที่จัดงานรำลึกเหมือนกันนะฮะที่ลานบางลาหาดป่าตองที่ภูเก็ตนะครับก็จัดพิธีรำลึกด้วย นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานนะครับรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะครับรวมถึงส่งเสริมความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนชุมชนเพื่อที่จะพัฒนาเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับก็ได้กล่าวย้ำนะครับว่าการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติและการสร้างความเข้าใจในมาตรการป้องกันภัยพิบัติเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันดำเนินการนะครับก็จะส่งเสริมเรื่องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ปลอดภัยและยั่งยืนด้วยนี่นักท่องเที่ยวพอทราบข่าวเนี่ยเขาก็มาร่วมไว้อาลัยกันด้วยนะครับ
ผ่านมา ยี่สิบ ปีนะคะแต่ยังคงเป็นฝันร้ายที่คนไทยจำไม่ลืมเลือน
อืม ครับ
และที่สำคัญก็เป็นองค์ความรู้ที่ทำให้เกิดการตระหนักถึงการป้องกันและก็การแจ้งเตือนภัยอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ